สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมมีแอปหาเงินเข้า True Money Wallet ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะเอามาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับ เป็นแอปที่โหลดเล่นได้ฟรีนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ย เราสามารถทำการสั่งถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับ นี่ผมลองทำการถอนไปดูละนะครับ อันนี้จะเป็นยอดที่ผมลองทำการถอนไปนะครับ ก็จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมถอนไป ศูนย์จุดห้า บาทนะครับ เงินเข้าบัญชี True Money Wallet เนี่ยไวมากนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ยังไม่รู้จักแอปนี้เนาะ สามารถที่จะลองดาวน์โหลดไปเล่นได้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์แอปไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ สำหรับแอปนี้นะครับ มีชื่อว่า Go Novel นะครับ เป็นแอปแนวอ่านนิยาย ทำภารกิจ ดูวิดีโออะไรต่างๆนะครับ เหมารวมอยู่ภายในแอปแอปนี้เลยนะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยสามารถที่จะถอนเงินได้ทั้ง True Money Wallet PayPal แล้วก็เติมเงินมือถือนะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ยลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับ เป็นแอปฟรีไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการสมัครสมาชิกเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ สามารถล็อกอินได้ทั้งบัญชี Google นะครับ หรือว่าจะใช้ Facebook ก็ได้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการสมัครสมาชิกเข้ามาเสร็จนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เนาะที่มันเขียนว่ากรอกรหัสเชิญนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดไปที่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ในส่วนของการกรอกรหัสเชิญเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับ สามพัน เหรียญแบบฟรีๆนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถกรอกได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนรหัสเชิญเนี่ยผมก็ขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่กรอกให้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ่าโอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูเมนูต่างๆของแอปนี้กันนะครับ ต้องบอกว่าแปลกใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับสำหรับแอปนี้เนาะ ก็มาเริ่มที่หน้าแรกกันก่อนนะครับ หน้าแรกเนี่ยจะเป็นหน้าที่จะมีพวกนิยายนะครับ ให้เราเลือกอ่านกันนะครับ การอ่านนิยายเนี่ยแน่นอนนะครับว่าเราจะได้รับเงินจากการอ่านด้วยนะครับ นี่ก็สำหรับนิยายนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็เวลาเราอ่านนิยายเนี่ยด้านบนขวานะครับ มันจะโหลดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันดาวน์โหลดจนครบแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นช่องทางการหาเงินแบบแรกนะครับ ก็คือการอ่านนิยายนั่นเอง แล้วก็นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเป็นเหรียญเนาะลอยอยู่บนหน้าจอแบบนี้นะครับ นี่ตรงนี้ให้ให้เพื่อนๆทำการกดเพื่อรับเหรียญได้เลยนะครับ นี่อ่ะกดมาแบบนี้นะครับ อ่า มันคือเหรียญที่เขาแจกให้กับเรานั่นเองนะ สามารถที่จะไล่กดให้หมดได้เลยนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูถัดไปกัน เมนูนี้นะครับ จะเป็นเมนูการดู YouTube ดูวิดีโอนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวิดีโอ YouTube ที่เขามีให้ในแอปนี้เนี่ยก็มีหลายหมวดหมู่พอสมควรเลยนะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบดูอะไรสามารถที่จะเลือกหมวดหมู่แล้วก็ลองกดเข้าไปดูกันได้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของการดูวิดีโอเนี่ยเราจะได้รับเหรียญด้วยนะครับ นี่มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดวิดีโอเล่นเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญนะครับ ซึ่งมันอาจจะมีบั๊กตรงนี้นะนิดนึงนะ ถ้าใครที่ใช้เน็ต Wi-Fi เนาะแล้ววิดีโอมันไม่โหลดเหมือนผมเนี่ย ก็ลองเปลี่ยนเป็นเน็ตมือถือดูนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นบั๊กที่ทางตัวแอปเนี่ยเขายังไม่ได้แก้ไขนะครับ ต่อมาหมวดนี้สำคัญมากนะครับ เป็นหมวดที่จะหาเงินให้กับเราได้มากที่สุดละนะครับ ก็จะเป็นหมวดรางวัลนั่นเองนะครับ ซึ่งในหมวดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าลูกเล่นเยอะมากนะครับ นี่ผมจะเลื่อนให้ดูคร่าวๆเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาไล่กดดูทีละอันกันเลยนะครับ เริ่มที่กล่องหีบด้านบนก่อนนะ อ่ะ กล่องหีบตรงนี้นะครับ เราจะต้องทำการรับชมวิดีโอก่อนเนาะ ถึงจะเปิดกล่องหีบได้นะครับ ต่อไปอันนี้เป็นอะไร เป็นวงล้อนำโชคนะครับ อ่ะ ลองกดหมุนดู การหมุนวงล้อเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ ก็สามารถหมุนได้ประมาณวันละสิบครั้งต่อวันนะครับ ก็เข้ามาหมุนกันด้วยเนาะ แล้วด้านขวาที่เป็นรูปถุงนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนการเชิญเพื่อนนะครับ เพื่อรับรางวัลเนาะ ตรงเนี้ยก็ถ้าใครที่อยากจะเล่นกิจกรรมตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องกดชวนเพื่อนนะครับ มาช่วยแบบนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ไปเชิญเพื่อนนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้รับเงินประมาณ สามสิบเอ็ด บาทประมาณนี้นะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับผม ทีนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งสมัครเข้ามายังไม่ได้ล็อกอิน มากดล็อกอินด้วยนะครับ การล็อกอินเนี่ยเราจะได้รับเหรียญด้วยนะ นี่ประมาณนี้เลยนะ ยิ่งล็อกอินติดต่อกันนานเท่าไหร่ก็มีโอกาสได้รับเหรียญมากขึ้นเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็จะมีพวกการทดลองดาวน์โหลดแอปด้วยนะครับ แล้วก็นี่ที่ผมบอกเพื่อนๆไปตอนต้นคลิปเนาะ การกรอกรหัสเชิญนะครับ จะได้รับ สามพัน เหรียญแบบฟรีๆด้วยนะครับ ก็ถ้าใครที่ ยังไม่ได้กรอกรหัสเชิญอย่าลืมนะครับ กดกรอกรหัสเชิญ แล้วก็ ใช้รหัสที่ผมแนะนำไว้ให้บนหน้าจอได้เลยนะครับ ต่อมาด้านล่างนะครับ จะมีบัตรขูดนำโชคนะครับ นี่เราสามารถกดเข้ามาได้เนาะ ในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถที่จะมาขูดบัตรเพื่อลุ้นรับรางวัลได้นะครับอ่ะเราลองกดเข้ามาดูนะ นี่วิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ขูดบัตรก็จะมีโอกาสได้รับพวกเหรียญเนาะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้รับพวกรางวัลแจ็คพอตอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเลือกให้เราเลือกขูดอยู่ หลายอันอยู่นะนี่นะครับ อันล่างๆเนี่ยก็คือมันจะได้รับเงินรางวัลค่อนข้างเยอะ แต่ก็แลกมากับการที่เราจะต้องมานั่งดูวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็ถ้าใครขี้เกียจรอวิดีโอเนี่ยก็ขูดบัตรอันด้านบนไปก็ได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ด้านข้างเนาะที่เขียนว่าล่าขุมทรัพย์ตรงนี้นะครับ จะเป็นเหมือนการทอยลูกเต๋านะครับ โดยการทอยลูกเต๋าเนี่ยเราจะต้องมีพลังงานนี่นะครับ การทอยลูกเต๋าเนี่ยมันมีอ่าพวกเหรียญพวกอะไรด้วยนะ อยู่บนกระดานเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ นี่ก็สามารถที่จะมากดทอยกันได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหาเหรียญเนาะนี่ก็กดทอยแบบนี้เลยประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดอยากได้เหรียญสองเท่าก็ต้องกดโอเคนะครับ แต่ว่าเราจะต้องดูโฆษณาด้วยนะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามไปก่อนละกันนะ ทีนี้นะครับอ่าด้านล่างมีการทำภารกิจนะครับ ภารกิจช่วยเหลือดาวน์โหลดแอปทดลองดูโฆษณานะครับ นี่รับชมวิดีโอเนาะ ซึ่งเพื่อนๆจะสงสัยว่าไอ้บัตรตรงนี้มันคืออะไรนะครับ นี่ตรงนี้นะที่มันจะแจกให้เนาะ ก็คือตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ศูนย์อันนะครับ บัตรตรงนี้เนี่ยจะใช้ในการถอนเงินนะครับ คือการถอนเงินบางครั้งเนี่ยเราจะต้องใช้บัตรตรงนี้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเหรียญดาวเราจะพอแล้วเนี่ย แต่ถ้าเราไม่มีบัตรตรงนี้เราก็จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับ เพื่อนๆ ก็แนะนำให้มาทำภารกิจเพื่อเก็บไอ้บัตรตรงนี้กันด้วยนะครับ นี่มันก็จะมีภารกิจให้เราทำค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายละจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ การเชิญเพื่อนของแอปนี้นะครับ เราจะมีโอกาสได้รับเงินอยู่ที่ หก บาทนะครับ ต่อการเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับ โดยที่เราสามารถคัดลอกรหัสเชิญไปแนะนำก็ได้ หรือว่า Copy Link ไปเชิญก็ได้นี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนเนาะก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นอันดับที่ทางพวกต่างชาติเขาทำกันไว้นะ ก็คือนี่นะครับ การจัดอันดับการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเขาจะมีการจัดอันดับเนาะ ถ้าใครนะครับที่เชิญเพื่อนนะครับ ติดอันดับนะครับประมาณ ยี่สิบ อันดับแรกนะครับของทางตัวแอปก็จะมีโอกาสได้รับเหรียญเพิ่มเติมตามนี้เลยนะครับผมนี่ใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าแอปนี้เนี่ยค่อนข้างแจ่มเลยนะครับ เป็นแอปใหม่ด้วยนะ ผมยังไม่เคยเห็นใครรีวิวเลยนะครับสำหรับแอปนี้ก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะครับ ทีนี้นะครับการถอนเงินเนาะการถอนเงินเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับ มันมีการถอนเงินทั้ง True Money Wallet นะครับ PayPal เติมเงินมือถือเนาะซึ่งแต่ละการถอนเงินเนี่ยก็ใช้เหรียญที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะว่าการถอนเงินบางครั้งเนี่ยเราจะต้องเก็บสะสมไอ้คูปองตรงนี้ด้วยนะครับนี่ก็อย่างถ้าถอนอะไรเนี่ยเราต้องมีสิบคูปอง อันเนี้ยต้องมีสามสิบคูปองนะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยก็จ่ายจริงนะ ผมทำการถอนให้เพื่อนๆดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับยังไม่เคยเล่นแอปนี้ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ เวลามีคลิปสอนหาเงินออนไลน์ใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้มาทันแล้วก็ไม่พลาดกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ